แกงจืดหน่อไม้กระดูกหมูค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นสูตร2นะ กบเคยลงสูตร1ไปก่อนหน้านี้แล้ว วิธีการทำ กบก็จะล้างหั่นนะคะ หน่อไม้บางๆ แล้วก็ต้มกับเกลือนะ ล้างไซยาไนด์ออกนะคะ เสร็จแล้วสะเด็ดน้ำพักไว้ ระหว่างนั้นเราก็จะต้มน้ำซุป น้ำซุปของเราก็จะใส่พอน้ำเดือดเราก็จะใส่กระดูกหมู รากผักชี แล้วก็ กระเทียมลงไป ต้ม ต้ม ต้มให้หมูเปื่อยนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เจ้า หน่อไม้ที่เราต้มแล้วนะคะ กับพริกจินดา เพิ่มรสชาติ เพิ่มความหอม เพิ่มสีสันนะคะ ลงไป นะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว แค่นั้นเอง ง่ายๆ แต่อร่อยนะ น่าทานนะ หน่อไม้มีความกรุบกรอบความหวานค่ะ ทานกับน้ำซุปมันจะออกเค็มนิดๆ หอมๆ อร่อยนะ ทานเปล่าๆก็ได้ สูตรนี้จะสไตล์เหมือนแบบคนจีนโบราณนิดนึง นะคะ อร่อยเลยล่ะ